สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะทุกคนจ๋านะคะแม่หมอที่มีพลังงานบวกพลังงานออร่าให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะทุกคนนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามใหม่และเก่านะคะน้อมรับแต่สิ่งดีๆขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะถือว่าเป็นค่าครูแล้วกันเนาะนะคะเป็นไงมั่งคะใครได้เป็นเศรษฐีเศรษฐีมั่งคะนะคะมาค่ะค่ำคืนนี้นะคะแม่หมอจะมาส่งทุกคนเข้านอนด้วยแรนดอมแห่งความสุขนะคะเพราะความสุขคือทำให้เรารู้สึกเบิกบานนะคะมาค่ะนะคะเอาละค่ะนะคะแม่หมอยังไม่ตั้งชื่อแรนดอมนะคะเดี๋ยวขอให้ไพ่นำทางนะคะให้ครูบาอาจารย์แต่ละคนช่วยนำทางนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเทวดาของทุกคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้มาช่วยนำทางเปิดแสงสว่างให้กับทุกคนนะคะเราเชื่อว่าทุกคนได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นให้ทุกคนนะคะมีความสุขในทุกๆวันนะคะเมื่อคุณมีความสุขสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะมาดูตัวตนของทุกคนนะคะว้ายทุกคนนี่คืออะไรคะนี่ด้านหลังนะคะนี่ด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะด้านหน้าคือนะคะราชาถือไม้เท้านะคะสิ่งใหม่ๆนี่คือตำแหน่งงานของคุณคุณหวังว่าคุณจะได้ราชาถือไม้เท้าหมายความว่านะคะแล้วก็ความสุขแน่เลย10ถ้วยนะคะ10ถ้วยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะ10ถ้วยความหวังโอกาสใหม่ๆของคุณนะคะแป๊บนึงนะคะเพราะว่าไพ่กองนี้เราจะสับสนด้านหน้าด้านหลังนิดนึงนะคะนี่คือนะคะราชาถือไม้เท้าความมั่นคงทางด้านการงานของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นหน้าที่การงานตำแหน่งที่คุณอยู่หรือตำแหน่งที่คุณจะย้ายไปมันมีความมั่นคงมันเหมาะสมกับคนถ้าเป็นราชการก็คือเป็นคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแล้วความสุขสมหวังนี่คือ10ถ้วยมันคืออาณาจักรของคุณแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการตำแหน่งที่คุณทำอยู่นี้นะคะกิจการงานที่คุณทำอยู่นี้มันกำลังจะเฟื่องฟูทำให้คุณได้มีความสุขในอนาคตตราบจนแบบสิ้นอายุไขเลยนั่นเองนะคะทุกคน เป็นวันที่ดีๆมากๆเลยนะคะ 2ไพ่ใบแรกออกมาก็โอ้โหมีความสุขเลยนะคะ 10ถ้วยไม่มีอะไรจะดีงามไม่มีเมื่อเรามีความสุขทุกอย่างก็จะมาเมื่อเราหัวเราะจักรวาลก็จะเข้ามาหาเราจักรวาลก็จะนำพาสิ่งดีๆมาให้เรานั่นเองนะคะ The Chariot เอ้ยไม่ใช่ค่ะนะคะ Hierophant นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะคะนี่คือ คุณนะคะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางเทวดาคุ้มครองคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ถ้าเราเปรียบเทียบตอนนี้นะเรามองเป็นอะไรหรือเปล่านะคะเป็นศาสดาเป็นศาสดาศาสนาก็ตามนะคะสิ่งที่คุณไปร้องขอคุณจะได้หรือตอนนี้บางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แล้วใช่ไหมคะใครถูกเบอร์ไหนก็บอกด้วยนะคะคุณไปขอให้คุณสมหวังเรื่องความสุขเรื่องการงานคุณจะได้ตำแหน่งงานที่คุณหวังไว้นะคะขอความสุขจนแบบ ชีวิตนี้ไม่มีความทุกข์อีกต่อไปคุณก็จะได้รับนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้คุณนะคะ ราชินีถือดาบช่วงนี้ราชินีถือดาบออกมาบ่อยมากนะคะราชินีถือดาบนะคะคุณเป็นคนที่ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะคุณมีความแข็งแกร่งในตัวนะคะเป็นคนที่สู้ไปข้างหน้านะคะแต่ข้อเสียของราชินีถือดาบก็คือเป็นคนพูดตรงๆแต่ทุกคนมีความยำเกรงนะคะมีความเกรงใจนั่นเองนะคะใช้วาจานะคะเป็นคนที่จะหน้าตาดุๆหน่อยนะคะบางคนยิ้มหัดยิ้มนะคะแล้วคุณจะมีความสุขบางคนน่ะหน้าเหวี่ยงนะคะแต่ว่าที่จริงเขาไม่มีพิษมีภัยหรอกค่ะนะคะต่อค่ะราชินีถือเหรียญ ขอโทษนะคะทุกคนขอโทษอะเราจะไม่กรี๊ดแล้วค่ะทุกคนเราจะไม่กรี๊ดแล้ว เดี๋ยวนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนบางคนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสมแล้วเหมาะสมแล้วที่คุณอุ๊ยอุ๊ยทุกคนทุกคน มันร่วงลงมา เราถือมามันร่วงลงมาพร้อมกันแป๊บนึงแต่เรายังไม่รู้แต่เรารู้แล้วแหละว่าคืออะไร อุ๊ย ขอนิ่งแป๊บนึงนะคะทุกคนนะคะ มันสมแล้วนะคะคุณเป็นคนที่เก่งคุณมีความสามารถท้าทายทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับความแข็งแกร่งของคุณความมีมานะอดทนคุณขอแล้วคุณจะได้ทุกคนดูนี่จบเลยไหมทุกคน ทุกคนจบเลยไหมนี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยบางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แน่เลยอ่ะ ไม่ก็รางวัลที่ใหญ่มากอ่ะนี่คือราชาและราชินีถือเหรียญใช่ไหมคะเนี่ยนะคะออกพร้อมกันเขาเด้งออกมาเลยนะคะชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขสบาย นะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขสบายนะคะ เนี่ยค่ะความสุขนะคะ งานก็เลิศนะคะ เป็นถึงราชา คุณได้เป็นคุณไปขอร้องขอว่าให้คุณได้ตำแหน่งงานนี้ ให้คุณมีทรัพย์สิน บางคนไปขอเรื่องเงินใช่ไหมคะ เมื่อขอเรื่องเงินคุณก็จะได้ความสุขสบาย มีเงินมีทรัพย์สิน เพราะคุณเผชิญอะไรมานักต่อนัก จนเป็นราชินีถือดาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าเป็นลูกจ้างนะคะ ชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนไป หรือเปลี่ยนไปแล้ววันนี้แหละค่ะ ก็คือออกแล้วใช่ไหมคะลอตเตอรี่นะคะ คุณชีวิตคุณนะคะ นี่คือสิ่งดีงามที่นะคะ คุณได้รับจ้า นะคะ ราชาและราชินีถือเหรียญ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทรัพย์ทวีคูณเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ นะคะ อ่ะนะคะ8ถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณต้องเดินออกมานะคะ ออกมาบางคนเดินออกมานานแล้วนะคะ หา passion ให้กับตัวเองแป๊บนึงนะคะ เราปรับให้มันเล็กลงก่อนทุกคน เพราะว่านะคะอ่ะนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณเดินออกไปหา passion นะคะ บางคนเดินออกมาหา passion หาความสุขให้ตัวเองนานแล้ว แต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ ล้มลุกคลุกคลานนะคะ ถลอกปอกเปิกนะคะ เสื้อขาดบิดวิ่นเลยใช่ไหมคะนะคะ บางท่านนะคะ ตอนนี้นะคะคุณนะคะ เริ่มมีความสุขแล้วเราบอกเลยนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือแป๊บนึงนะคะ ขอขยับกล้องแป๊บนึง โอเคนะคะ นี่คือ8ถ้วยนั่นเองคือการเดินออกมาหาสิ่งใหม่ๆ หาจุดที่ตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุข The Fool นะคะ การเดินออกมาหาจุดที่ทำให้คุณมีความสุข คุณรู้สึกว่าจุดที่คุณอยู่นะคะ มันก็ถามว่ารักไหมก็รักแหละ แต่ว่ามันไม่เจริญรุ่งเรือง มันมองไม่เห็นอนาคต คุณก็เลยต้องเดินออกไปหาแสงสว่างที่มันจะมองเห็นอนาคตของคุณ แล้วคุณได้เดินออกมาแล้ว เราเชื่อว่าบางคนได้เดินออกมาหาอิสระ หา passion ของคุณเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้และนะคะชีวิตคุณ เราว่าแล้วทุกคนต้องมีคนถูกลอตเตอรี่แน่เลยอะนะคะ ต้องมีคนรวยแน่เลยวันนี้นะคะ นี่คือโชคลาภนะคะ คุณเดินออกมาแล้วคุณได้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานา นี่คือทรัพย์สินก้อนโต คุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโตได้เงินก้อนนะคะ เป็นก้อนได้ลาภก้อนใหญ่นะคะ เป็นโชคลาภบางคนนะคะ อาจจะได้ลาภก้อนใหญ่ เช่น ไปทำธุรกรรมทางด้านการเงินเกี่ยวกับธนาคาร ก็ได้ นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวย ราชาและราชินีถือเหรียญ แล้วก็1เหรียญคือโชคลาภก้อนใหญ่ ถ้าใครถูกอะไรเม้นมาด้วยนะคะ ทุกคน เราแสดงความยินดีด้วยนะคะ นะคะเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมานะคะคุณเผชิญทุกอย่างจนคุณเป็นราชินีถือดาบไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายและตอนนี้นะคะคุณได้ถือดาบหนึ่งเดียวกว่าคุณที่จะฟาดฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ ชีวิตคุณก็มีรอยเบอะรอยปะรอยเย็บทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณใช่ไหมคะนะคะคุณจงภูมิใจนะคุณจะเป็นคนใหม่มีออร่าความเขาเรียกว่าบาดแผลมันสร้างประสบการณ์ให้คุณนั่นเองนะคะทุกคนบาดแผลทุกบาดแผลรอยร้าวทุกรอยร้าวรอยเย็บปะเวอะอะไรมันคือประสบการณ์ให้เป็นคำตอบให้คุณได้เรียนรู้ นะคะคุณจงภูมิใจจากประสบการณ์และประสบการณ์ครั้งนี้มันสร้างให้คุณได้เป็นคนใหม่สร้างให้คุณมีตัวตนสร้างให้คุณได้เรียนรู้ความมั่งคั่งร่ำรวยจากจน โอ้ยโทษทีจากไม่มีเปลี่ยนเป็นมีอย่างนี้ค่ะทุกคน นะคะการเรียนรู้หนึ่งดาบนะคะที่ผ่านมาคุณสะสมประสบการณ์นะคะคุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะคะสิ่งต่างๆที่มันโหมกระหน่ำคุณคุณออกมาแล้วคุณก็ได้เรียนรู้ทั้งความบาดเจ็บความทุลักทุเลแม้คุณจะพายเรือไม่เป็นแต่คุณต้องการที่จะไปหาโอกาสใหม่ๆคุณก็พายเรือออกไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนั่นเองนะคะออกจากถ้ำนั่นเองเพื่อศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆเพื่อให้ตัวเองมีความสุขเพื่อให้ตัวเองได้ลืมตาอ้าปากมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะคุณไม่กลัวสิ่งใดนะคะนี่คือนะคะ อัศวินนี่คือเจ็ดไม้เท้าความแข็งแกร่งความท้าทายความทะเยอทะยานของคุณคุณไม่กลัวสิ่งใดนะคะไม่มีอะไรที่จะนะคะมาบั่นทอนคุณได้นั่นเองนะคะแม้ว่าสิ่งนั้นคุณจะไม่เคยทำมาก่อนแต่เมื่อคุณได้ลงมือทำแล้วคุณสนุกกับมันแล้วคุณชนะอย่างง่ายดายนะคะทรัพย์สินทุกอย่างมาหาคุณแล้วค่ะนี่คืออัศวินถือไม้เท้านะคะคุณมุ่งตรงไปข้างหน้า แบบไม่ย่อท้อนะคะคุณสู้นะคะ ผลตอบรับมีช่วงหนึ่งที่ผลตอบรับนะคะด้วยความไม่ระมัดระวังเพราะว่าม้ามันจะวิ่งเร็วนะคะแต่คุณก็ไม่กลัวเห็นไหมคะนะคะคุณมีม้าหรือว่ามีลูกน้องหรือว่ามีบริวารที่ดีคุณก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะแม้ตอนกลางคืนคุณก็มีคบไฟโคมไฟเห็นไหมคะตอนกลางวันกลางคืนคุณรู้แล้วรู้จักระวังตัวแล้วณตอนนี้นะคะไม่ว่าตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะคะคุณก็มีแสงสว่างในตัวเพราะคุณเป็นคนมีความสามารถนั่นเองนะคะชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะจาก จากลูกรัก จากลูกเมียน้อย กลายเป็นลูก เมียหลวงได้สมบัติเยอะกว่านะ ถึงลูกเมียน้อยจะเป็นที่รักก็ตาม แต่ว่าลูกเมียหลวงได้สมบัติ เราต้องเป็นลูกเมียหลวงนะคะ <laughs> นะคะ ความเบื่อหน่ายนะคะ ความไม่ได้ดั่งใจ มีบางครั้งที่คุณท้อแท้ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ คุณรอคอยโอกาสบางสิ่งบางอย่าง รอแล้วแล้วมันไม่ได้ดั่งใจ มันก็มีบ้างล่ะค่ะ ทุกคนที่เกิดจุดเบื่อหน่ายชีวิต แต่นะคะ คุณก็ฮีลใจตัวเองออกมาได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าท้อแท้ให้ไปดูคนที่นะคะ คนที่เขาไม่มีอะไรจะทาน บางคนเขาทานดินเลยนะคะ บางประเทศนะคะ อย่างอาร์เจนตินาอย่างเงี้ยค่ะ อย่างประเทศอะไรอีกหลายๆประเทศ เป็นประเทศที่ล้มละลาย เงินไม่มีค่านะคะ เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจงภูมิใจที่เรายังมีเงินใช้อยู่ทุกๆวันนะคะ ความเบื่อหน่าย ถ้ารู้สึกเบื่อหน่าย อยากให้มีความสุขนะคะ ก็เข้ามาดูแรนดอมของแม่หมอเรื่อยๆเรื่อยๆ แรนดอมไหนที่มันแบบโอ้มีความสุขมากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปดูหรือว่าไปดูรูปเด็กๆที่เขากำลังหัวเราะสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูตลกๆ อย่าไปเสพข่าวที่มันแบบ ไม่ดี เสพข่าวที่มันเครียดๆอะค่ะ อย่าไปเสพแบบนั้น ให้ไปเสพข่าวที่แบบว่าบอสแคสให้กำลังใจ หรือว่า อะไรที่มันเป็นขำๆตลกๆอะค่ะ นั่นแหละชีวิตคุณจะ alert ขึ้นมาโดยคุณไม่รู้ตัวนะคะ ความสุขนะคะ แล้วคุณจะได้ความสุขนะคะ คุณจะได้แต่งงาน เมื่อมีเงินก็ต้องมีงานแต่งสิคะ เพราะว่าเป็นคู่กันแล้วเป็นถึงราชาและราชินีถือเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวยการงานคุณก็จะมั่นคง ไม่มั่นคงได้ไงคะ เป็นถึงราชาถือไม้เท้านะคะ ตำแหน่งงานมั่นคง มีการได้แต่งงานกันแน่นอนนะคะ ทุกคนจ๋า ใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1บอกมาเดี๋ยวนี้นะ หรือว่ารางวัลใหญ่บอกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> บอกมาเลย บอกมาเลยค่ะ ใครถูกคะ เรารู้เลยว่ามีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่แน่นอนนะคะ เราไม่รู้อาจจะเป็นรางวัลที่1หรือรางวัลใหญ่ที่แน่ๆคุณได้รับโชคลาภ นี่คือลาภก้อนใหญ่แล้วคุณมีความสุขคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณได้ตามปรารถนาชีวิตความเป็นเศรษฐีมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือ10เหรียญเหรียญนะคะ มีลูกแบบชีวิตคุณได้มีชีวิตที่แบบสุขสบาย มีลูกมีหลาน นะคะ ความเป็นเศรษฐีของคุณถึงขนาดนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ชีวิตคุณตอนนี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย ทุกคนไพ่ดีมากนะคะ แต่ก็มีในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ทุกสิ่งมันปะปนเวียนมานะคะ เด็กถือนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้านั่นเองนะคะ เราบอกแล้วว่าการงานของคุณมั่นคงเรียบร้อย คุณไม่ต้องห่วง และจะมีงานคุณสามารถขยายสาขาได้เลย ช่วงนี้คุณกำลังมองหาอีกงานหนึ่งเพื่อขยายสาขาใช่ไหมคะ การเริ่มธุรกิจใหม่ๆอีกรอบหนึ่งนั่นเอง การเริ่มธุรกิจใหม่ๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ความสุข นี่คืออัศวินถือถ้วย จะมีโอกาสดีๆ มีคนมามอบโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ หรือว่าธุรกิจการงานแนวใหม่ที่คุณยังไม่เคยทำมาก่อน คุณก็จะได้ลงมือทำนั่นเองนะคะ ไพ่ด้านหลังคืออะไรคะนะคะ ไพ่ด้านหลัง 6ถ้วย เอ้ย ไม่ใช่ 6เหรียญนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน ถ้าคุณยังไม่ได้รับ แต่ที่แน่ๆคุณได้รับความมั่งมีสีสุข เมื่อคุณได้รับแล้วคุณบอกกับตัวเองว่า แน่นอน เมื่อฉันได้รับแล้ว ฉันต้องช่วยเหลือคนอื่น นี่คือคุณเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นมหาเศรษฐี แล้วคุณมองไปดูข้างล่างนะคะ มองดูเมื่อคุณร่ำรวยไพ่นี้คือนะคะ คุณจุนเจือคนอื่นได้ คุณสามารถจุนเจือครอบครัวของคุณนะคะ พี่น้องบริวารของคุณได้นั่นเองนะคะ เมื่อคุณได้ทุกอย่างนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ในตัวของคุณเองนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วอะไรต่อคะ นะคะ สิ่ง โทษทีค่ะ 7ดาบนะคะ การทำบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่กล้าเปิดเผยให้ใครได้รู้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าคุณถูกอะไรแล้ว แล้วคุณยังไม่เปิดเผยให้ญาติพี่น้องได้รู้เพราะอะไรดีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเป็นญาติเยอะนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมีนามสกุลเยอะนะคะ <laughs> แม่หมอนี่แบบว่า <laughs> นะคะ ทุกคนต้องมีความหวังนะคะ ทุกคนมีความหวังอยู่แล้วเนาะนะคะ เรามาดูต่อนะคะ แล้วคุณจะเจอนะคะ นี่คือสเตนนะคะ ความแข็งแกร่งของคุณ ความที่เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น เรียนรู้พัฒนาการของคนอื่น กล้าง้างปากราชสีห์คุณเป็นคนเก่งนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา มีวาทศิลป์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางคนคุณจะเข้าในตำแหน่งใหญ่ๆเลยนะคะ บางทีคุณอาจพอมีเงินตรงนี้คุณอาจจะกลายเป็นสสนะคะ สว อบต.อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งมันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่คือนะคะ The Strength ที่ผ่านมาคุณทำอะไรซ่อนๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ Judgment นี่คือคุณได้ร้องขอกับจักรวาล คุณได้ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยนะคะว่าขอให้คุณมีเงิน ขอให้คุณมีทรัพย์ ขอให้ทรัพย์เปิดโชคเปิดดวงเปิดวาสนาเปิดชีวิตใหม่ๆมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ บางทีบางสิ่งบางอย่างที่เราบอกว่าในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ตอนนี้มันได้หลุดพ้นไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ชีวิตของคุณ Judgment นะคะ คือสิ่งดีงาม พระเจ้านะคะ จักรวาลประทานให้คุณ นี่คือสายรุ้งแห่งความสุขนะคะ นี่คือจักรวาลนั่นเอง คุณได้รับความสุขนะคะ มีพญานกอินทรีบินรอบกงจักรนะคะ มีตะวันจันทราให้กับคุณ Star เกิดใหม่ชีวิตของคุณนับตั้งแต่นี้หุยคุณนะคะ The Star นะคะ The Star ก็คือความสุขนะคะ ดาวดวงใหม่ชีวิตใหม่ นับตั้งแต่นี้คุณได้ชีวิตใหม่ที่คุณเลือกสรรเอง ตำแหน่งใหม่ ชีวิตใหม่ การเงินใหม่ บ้านหลังใหม่ การแต่งงาน ทุกอย่างคือสิ่งใหม่หมดเลยนะคะ The Wheel of Fortune แล้วอันนี้เขาอยากออกมาเราแน่นแล้วนะ เรากดแบบนี้นะคะ The Wheel of Fortune แล้วก็คุณจะมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้น นี่คือผลผลิตที่คุณสะสมมานะคะ ผลมะละหมากรากไม้นี่คือ7นะคะ 7 เหรียญ มีแต่เหรียญทั้งนั้นชีวิตของคุณ เพราะว่าดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว The Wheel of Fortune ชีวิตคุณหลังจากที่เป็นเทวดาตกสวรรค์ นางฟ้าตกสวรรค์นะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึงโดนสาปแช่งตกสวรรค์มาตั้งนานหลายปี หรือว่าโดนสาปแช่งให้ตกสวรรค์ ให้ไปเรียนรู้นรกก่อนนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ทุกคนต้องมีการได้ล้มลุกคลุกคลานบาดแผลเวอะหวะมา คุณถึงจะเจอความสุข นี่คือนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ชักโชคชะตาเปลี่ยนไปแล้ว เห็นไหมคะนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณนะคะ จากคนที่ไม่มีแล้วชีวิตนี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ยิ่งคุณเผื่อแผ่คุณยิ่งได้รับ ยิ่งคุณเป็นผู้ให้คุณยิ่งได้รับมากมายมากมายมากมาย10 เหรียญความสุขนี่คือตัวตนของคุณ ยิ่งคุณเป็นผู้ให้คุณยิ่งร่ำรวยเห็นไหมคะ มีแต่ความสุขทั้งนั้นเลยนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ไม่ว่าจะยังนะคะ ความสุขการงานก็เจริญมีการขยายสาขาเยอะแยะมากมาย นี่คือไพ่ใบสุดท้ายของคุณ โอ้แม่เจ้า ใครคือเจ้าของกองนี้นี่ ดีมาก ดีสุดๆ แต่คุณก็อย่าลืมนะคะ กว่าคุณจะได้ดีเท่าวันนี้ ในวันนี้ที่คุณเข้ามาดู ก็คือคุณผ่านอุปสรรค คุณผ่านทั้ง อะไรนะ เศษหินดินทราย ทุกอย่าง <laughs> เราเผากระท่อมอะไรนะ ระเบิดอะไรสักอย่างนี่แหละ เราจำไม่ได้นะคะ นั่นแหละ นี่ค่ะนะคะ คุณรอคอย บางทีมันก็รู้สึกเบื่อหน่ายใช่ไหมคะ นะคะ คุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณยังไม่บอกใครนะคะ การเดินออกมาจาก passion คุณได้เจอกับทุกสิ่งทุกอย่าง บาดแผลที่มันเป็นบาดแผลที่เหวอะหวะต่างๆนะคะ คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง ไม่มีใครจะสอนคุณได้เท่ากับตัวของคุณที่สอนตัวคุณเอง นั่นเองค่ะ แล้วโชคลาภก็มานะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมา เงินทองก็พรั่งพรูเข้ามานะคะ นี่คือสิ่งที่คุณได้มานะคะ เพราะคุณคือ เดอะสตาร์นะคะ งานใหม่ๆเข้ามานะคะ การงานนะคะ การเงินก็มานะคะ อุปสรรคต่างๆ ได้หมดไปแล้ว ได้โชคลาภ ได้แต่งงานนะคะ Judgment นะคะ คุณได้แต่งงานแน่นอนนะคะ ชีวิตของคุณได้เป็นอิสระนะคะ นี่คือโชคลาภครั้งใหญ่นะคะ มีเงินเก็บ มีทุกสิ่งทุกอย่างตามปรารถนานะคะ คุณได้ใช้ชีวิตอิสระ มีการแบ่งปันให้คนอื่นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายออกมา คุณจะได้ใช้ชีวิตแบบอิสระ ไพ่นะคะ The Wheel of Fortune คือไพ่ดีหมดเลยทุกคน และไพ่ใบสุดท้ายที่ออกมาก็คือด้านการงาน การงานนี่เฟื่องฟูเป็นถึงตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้ตำแหน่งนี้บางคนยังไม่ได้รับ แต่บางคนได้รับแล้วนะคะ มีการขยายสาขานะคะ บางคนพอธุรกิจงานดีก็ออกมาจากการเป็นราชการก็ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะความทะเยอทะยานของคุณนั่นเองค่ะ มันทำให้คุณนะคะ ได้เป็นคนใหม่นะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ การงานคุณต่อสู้เห็นไหมคะ คุณต่อสู้แบบนี้เลยนะคะ คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วสิ่งที่คุณได้มามันก็สำเร็จมรรคผลนะคะ การเงินเข้ามานะคะ นี่การเงินของคุณนะคะ นี่การเงินของคุณ คุณมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น เป็นกอบเป็นกำนะคะ ที่ผ่านมา เรามาดูไพ่ร้ายนะคะ ไพ่ร้ายเหรอ ไม่มีไพ่ร้ายนะทุกคน มีแต่ความเบื่อหน่าย ความไม่ได้ดั่งใจ คุณเดินออกมา แล้วคุณนะคะ เจออุปสรรค เจอขวากหนาม ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ กว่าคุณจะได้จุดนี้มานะคะ คุณเจออุปสรรคขวากหนามทุกอย่าง กว่าคุณจะได้นี้มา กว่าคุณจะได้เป็นราชินีถือดาบ นั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มีเงินเก็บจนถึงแก่ชราเลยนะคะ มีเงินเก็บจนถึงแก่ชราเลย ชีวิตคุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระ ถามว่ามีไพ่หนักๆไหม ไม่มีไพ่หนักค่ะทุกคน ไม่มีไพ่หนักเลยนะคะ ไพ่หนักๆแบบ Tower อะไรไม่มีแล้ว อันนี้คุณได้เดินออกมาจากจุดที่มันไม่มีความสุข ไม่มีใครเห็นคุณค่าคุณ คุณก็ออกมา บางคนเดินออกมานานแล้ว แล้วเจออุปสรรคทุกอย่าง จนเกิดความเบื่อหน่ายช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วคุณก็ฮึดสู้ สู้จนคุณได้รับชัยชนะ คุณสู้เนี่ย คุณสู้เรียนรู้อยู่คนเดียว โดยไม่บอกใคร ผลของการสู้ของคุณ มันทำให้เกิดวันนี้ วันที่คุณได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ได้รับความสุข มีงานที่ดีทำนะคะ มีเงินเป็นร้อยร้อยล้านนะคะ มีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน ได้แต่งงานกับคู่ที่เหมาะสมนะคะ ได้แต่งงานกับคู่ที่เหมาะสมกัน ได้มีเงินเก็บมากมาย มันสมควรที่คุณจะได้รับแล้วนะคะ โชคชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองนะคะ คุณเป็นดาวดวงใหม่ มีเงิน มีงาน มีทุกอย่าง ครบตามที่คุณต้องการนั่นเอง เป็นทั้งราชาราชินี นี่คือราชาราชินีออกมาก่อน แล้วก็ราชินีถือดาบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำนะคะ เพราะว่าความดีของคุณนั่นเอง เงินทองหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง การแต่งงานจะเริ่มขึ้นณบัดนี้นะคะ โอเคค่ะ ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนด้วยความหลับฝันดีแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ